เมื่อพูดถึงการลงทุนคนก็จะคิดถึงการลงทุน ในการทำธุรกิจต่างๆ แต่ สิ่งที่ถือว่าสำคัญที่สุดที่เราจะต้องลงทุน คนกลับไม่ค่อยคิดถึง นั่นคือการลงทุนกับคน การลงทุนกับคน การสร้างคนเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่ จำเป็นสูงสุด เป็นการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุด เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนกับคน ใน ทุกมิติเลย อาจจะเริ่มจาก คนแรกที่เราจะต้องคิดถึงก็คือ ลูก หลานของเรา เด็กๆเนี่ย คือคนแรกที่เราจะต้องลงทุน อย่างมาก กับเขา เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ ดี มีความสมบูรณ์ มีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ นั่นคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด หลายๆคนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ พอมีลูกขึ้นมาเราก็ ไม่ค่อยได้ลงทุนกับลูก เราก็มุ่งหน้าหาเงินอย่างเดียวเป็นลงทุนทางธุรกิจเป็นหลัก จนประสบผลสำเร็จร่ำรวยมีเงินมีทอง แต่ว่าไม่ได้ลงทุนกับลูก ลูกกลายเป็นคนมีปัญหา พอ เราไม่สามารถที่จะ ดูแลอะไรได้แล้ว ลูกเข้ามาจัดการแทนแทนเนี่ย มันก็จะ ล้ม ระเนระนาดเลย หรือไม่เหลืออะไรเลย หรือลูกอาจจะสร้างปัญหาต่างๆขึ้นมาได้ เยอะแยะเลย เป็นปัญหาที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อลูก ไม่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ด้วย ฉะนั้นการลงทุนกับลูก จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเขาเป็นคนที่เป็น คนที่พึ่งตนเองได้ มีใจจิตใจดี มีทักษะ มีความสามารถในการที่จะดูแลตัวเองได้ดี ดูแลคนอื่นได้ มี คุณธรรม มีจิตใจที่ดีงามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินเยอะมาก ในการลงทุนกับลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลา ปกติเวลาเราพูดถึงการลงทุนเราก็มักถึงแต่คิดถึงแต่การใช้เงิน แต่จริงๆแล้วกับลูกเนี่ย เงินก็จำเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการลงทุนกับลูกก็คือการมีเวลาอยู่กับลูก อยู่กับเขาแล้วก็มีเวลาที่จะแสดงให้เขาเห็น ถึง ความงดงามของชีวิตถึงความ สุขในการมีชีวิตอยู่ แสดงให้เขาเห็นถึงความมั่นคงในการที่เราพึ่งตนเองได้ และก็ทำให้เขารู้จักคำว่าความรักความผูกพัน โดยการได้อยู่ได้เล่น ไม่ต้องเป็นคนเก่งไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเก่งไม่ต้องเป็นคนมีจิตวิทยามากไม่ต้องเป็นคน พูดมากหรือ เป็นคนฉลาดอะไรเลย แค่แสดงถึงความเอาใจใส่ ทุกๆคนก็ทำได้การมีเวลาให้เขา ทุกๆคนก็ทำได้ เราอาจจะลด เวลาในการหาเงินลงเงินรายได้อาจจะลดลง เอาเวลาน่ะมาอยู่กับลูกมากขึ้น ซึ่ง มันคุ้มมาก คุ้มตรงที่ว่าลูกเราเติบโตมาเนี่ยมันไม่เป็นภาระ ถ้าเราเอาเวลาไปหาเงินอย่างเดียว โดยไม่ได้มีเวลาให้กับลูกอย่างพอเพียงเนี่ย เงินที่ได้มา มันไม่พอ กับ การที่จะเอามาเยียวยาความเสียหายที่ลูกจะทำให้เกิดขึ้น และที่ร้ายที่สุดคือความ เสียใจที่เราจะต้อง รับมาเต็มๆฉะนั้นการลงทุนกับลูกจึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นและสำคัญมาก ลงทุนกับเวลาใช้เวลากับลูกมากขึ้น ทุนที่ลูกต้องการจากเรามากที่สุดคือเวลา ไม่ใช่เงิน ฉะนั้นแม้ว่าเราจะมีเงินน้อยแต่เราก็ทำให้ลูกเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่พึ่งตนเองได้เป็นคนที่มีจิตใจดีได้เป็นคนที่มีจินตนาการมีความสร้างสรรค์ได้ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ลูกเข้าไปหาเองได้ ถ้าชีวิตเขามั่นคง ตัวเขาจิตใจเขาแข็งแรงมั่นคงแล้วเนี่ย เขาไปหาเงินได้ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องหาเงินให้ลูก อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมเห็นว่าสำคัญ มากเพราะคนทั่วไปก็จะห่วง ห่วงว่าจะไม่มีเงินมาเลี้ยงลูกห่วงว่าจะไม่มีเงินไว้ให้ลูกก็เลยหาเงินเอาเวลาของตัวเองเนี่ย ไปหาเงินซะมากกว่าเอาเวลาอยู่กับลูก ในที่สุดลูกก็รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกทอดทิ้ง รู้สึกไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเขา แล้ว เขาก็รู้สึกไม่มีความหมายรู้สึกว่างเปล่า รู้สึก ไม่ได้รับการ เอาใจใส่ ทำให้เขาไม่ได้รู้จักคำว่าความรัก ทำให้เขาไม่รู้จักคำว่าความสุข นี่คือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่ง ฉะนั้น การที่เราลงทุนกับลูกเพื่อให้ลูกได้สัมผัสกับคำว่าความรักและความสุข จึงเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในการลงทุนกับลูก ความรักความสุขกับอิสรภาพ เนี่ยคืออาหารที่ จะหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง และ ยิ่งใหญ่มาก การลงทุนกับลูก จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินมากเท่าไหร่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลา กับเขามากเท่าไหร่ เรามีความรัก ให้เขามากเท่าไหร่ เราให้อิสรภาพ กับเขาได้มากเท่าไหร่ ให้เขาได้หาความสุขกับความรักให้เขาได้สัมผัส กับความสุขกับความรักได้มากเท่าไหร่ เท่านั้นเอง ปัญหาต่างๆมันจะลดลงเยอะมากในชีวิตของเรา ชีวิตจะง่ายดีสบายอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือ การลงทุนกับคนแรก ที่เราจะคิดถึง แต่ถ้าเป็นระบบใหญ่ขึ้นมาถ้าเป็นภาค ไทยทำธุรกิจหรือเป็นรัฐบาลเป็น ทำอะไรที่มีคนต้องอยู่ใต้ คน อยู่ใต้การดูแลของเราเยอะๆเนี่ย การลงทุนกับคนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราทำให้คนเหล่านี้ รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตของเขารู้สึกถึงอิสรภาพรู้สึกถึงความ สบายใจเนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ย สร้างปัญหาน้อยมากและเขาจะช่วยเรามากขึ้น ฉะนั้นถ้าภาครัฐ ลงทุนกับคนมากขึ้น โดยการเน้นที่การส่งเสริม ให้คนมีสวัสดิการที่ รู้สึกมั่นคงปลอดภัย และก็ให้คน มี โอกาสได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง อย่างเท่าเทียมกันให้มากที่สุดเนี่ย จะทำให้ประชาชนเนี่ย พัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วแล้วก็เติบโตได้ดีแล้วก็มี ความรับผิดชอบสูงมี ความรักชาติรักประเทศรักกันเองมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันง่ายมากและถูกมาก การลงทุนตรงเนี้ยการลงทุนสร้างคนเนี่ย มันอาจจะน้อยกว่า การไปลงทุนทาง สงคราม การซื้ออาวุธ การซื้ออาวุธการมีอาวุธก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ซื้ออาวุธ แต่ว่าเราใช้เงินเยอะมากในทางการทหาร ในทางการป้องกันประเทศ แต่ว่า มันไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าเราเข้มแข็ง เราใช้เงินเยอะมากเพื่อซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ เราใช้เงินเยอะมากเพื่อซื้อเครื่องตรวจระเบิดที่ใช้ไม่ได้ เราใช้เงินเยอะมากในการทำอะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้มี ประโยชน์จริงๆแต่ถ้าเงินเหล่านั้นน่ะ มาเป็นเปลี่ยนมาเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาคนเนี่ย คนก็จะ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินนี้ เพราะแผ่นดินนี้ ให้อะไรกับเขามากให้ความสุขให้อิสรภาพ แล้วก็ทำให้เขาเติบโต มีชีวิตที่ดี อันนี้แหละจะทำให้คนแต่ละคนเนี่ย มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย ไม่จำเป็นต้องไปยืนร้องเพลง ชาติทุกเช้าไม่ต้องเป็นต้องไปกล่าวคำปฏิญาณอะไรทั้งสิ้น ร้องเพลงไปท่องคำปฏิญาณไปท่องอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ย มันจะไม่ได้สร้างคน ให้รักชาติ จริงๆเพราะมันไม่ได้มาจากใจมาจากการล้างสมอง ฉะนั้นการที่เราทำให้เขาเห็นคุณค่าของการเป็นคนไทยเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คนไทยรักประเทศไทย แม้ว่าเราจะไม่มีอาวุธที่ดีที่ใหญ่โตแต่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยมันสามารถทำให้เราระดมกัน ช่วยกันหาอาวุธที่ดีได้ภายในเวลาอันไม่นาน หรือเรามีจิตใจดีเราดำเนินนโยบายที่ไม่ต้องทำสงคราม ก็ยิ่ง ง่ายไปอีกยิ่งสบายไปอีกยิ่งสงบสันติไปอีกผูกมิตรกับทุกประเทศช่วยกับทุกประเทศเนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่เราลงทุนน้อยมากตราบใดที่เราไม่ต้องการที่จะไปปล้น พม่าไปปล้นลาวไปปล้นเขมรเนี่ย ตราบใดที่เราไม่ตั้งใจไปเอาเปรียบเขาเนี่ย เขาจะรักเรามาก แต่วันเนี้ย เราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้ลงทุนกับคน ให้ รู้จักความสุขให้รู้จักความรักให้รู้จักอิสรภาพ คนก็เลยไม่รู้จักว่าจะไปยึดถืออะไรในชีวิต แต่เรามาลงทุนกับ การ ล้างสมองว่ารวยรวยรวยเราจะทำให้ทุกคนรวยเอาแย่งใครมาก็ได้ทุจริตคอร์รัปชันอะไรยังไงก็ได้แล้วขอให้รวยจะดีที่สุด แล้ววันนี้มันเกิดแต่มันมีแต่ภาพของ การแข่งขันแย่งชิงการทำร้ายการทุจริตคอร์รัปชันเต็มไปหมดเลย ขนาดเป็นรัฐบาลยังคอร์รัปชันทั้งรัฐบาลเลยอ่ะ มันน่าตกใจขนาดไหน นี่คือการที่เราไม่ได้ลงทุนกับการพัฒนาคนทำให้คน ไม่มีคุณภาพ ในการใช้ชีวิตอยู่แบบยั่งยืน ฉะนั้นการลงทุนกับคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การลงทุนกับคนที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาใจใส่คน เอาใจใส่คนชั้นล่าง ทำให้เขา มีโอกาส ในสังคมใกล้เคียงกับคนชั้นอื่นๆถ้าเขามีโอกาสใกล้เคียงกันเนี่ย มันจะลดปัญหาต่างๆเยอะมากแก้ปัญหาต่างๆได้เยอะมาก แค่คนมีโอกาสในการเรียนรู้เท่าเทียมกันเนี่ย คนทุกคนเข้ามหาวิทยาลัยได้หมดเลยเลือกเรียนอะไรได้หมด แค่จะทำตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้ทุนมากมาย ไม่ได้ใช้ทุนมากมายเท่ากับการไปซื้อเครื่องบินรบไปซื้อเรือดำน้ำไปซื้ออะไรต่างๆขนาดนั้น เราสามารถจัดการตรงนี้ได้ไม่ยาก หรือการสร้างโอกาสให้คนทุกคนพัฒนาตัวเองได้ ทำให้คนจนเนี่ย มีโอกาสในการแข่งขันใกล้เคียงกับคนรวยได้อย่างไร เราต้องมีมาตรการในการช่วยตรงนี้ มันจะทำให้การพัฒนาตัวเองของคนเนี่ย ก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วหลังจากนั้นคนมีอยู่มีกิน ก็จะมีเงินจ่ายภาษี ภาษีก็ไม่จำเป็นต้องขูดรีด เหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องมาขูดรีดกัน เพราะว่าคนมันฉลาดมันมีวิธี แก้ปัญหา ของตัวเองมากขึ้น ไม่หวังพึ่งอย่างเดียว ฉะนั้น การลงทุนกับคนคือการ ส่งเสริมให้คนเป็นตัวของตัวเองส่งเสริมให้คนมีอิสรภาพส่งเสริมให้คนมีความสุข ส่งเสริมให้คนได้รักกัน มันจะแก้ปัญหาต่างๆได้ ทั้งหมดเลย พอคนเติบโตมาในบรรยากาศของความรักความสนุก ความมั่นคงความปลอดภัย แล้วก็ฝันอะไรก็วิ่งไปหาสิ่งที่ตัวเองฝันได้อย่างอิสระเสรีเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีใครไม่รักประเทศนี้หรอก แม้จะมีโลกทั้งโลกจะมาสู้ ผมก็คิดว่าทุกคนจะลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็สู้ด้วยสมองที่ฉลาดด้วย แต่วันเนี้ย เราขาดสมองที่ฉลาดนะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างคน คนที่ฉลาดเขาก็หนีไปอยู่ประเทศอื่นกันหมด เหลือแต่คนขี้โกง เหลือแต่พวกพ่อค้ายาเสพติด เหลือแต่พวกแก๊งต่างๆ มาคุมประเทศ บริหารประเทศ ฉะนั้น การลงทุนกับคน ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ในการที่จะ มีชีวิตอยู่ของคนแต่ละคน ถ้าเราจะมีครอบครัว เราก็ลงทุนกับลูกกับหลาน กับพ่อแม่กับญาติพี่น้องคนที่ใกล้ๆเรา ลงทุนกับคนรอบข้าง ให้มากที่สุด จากนั้น เราก็ลงทุนกับถ้าเป็นระบบใหญ่ขึ้นมา เราก็ลงทุนกับคนใต้บังคับบัญชามากขึ้น คนที่ทำงานร่วมกับเราลงทุนกับเขามากขึ้น ถ้าเราเป็นนักการเมืองเป็นรัฐบาล เราก็ลงทุนกับประชาชนมากขึ้น ถ้าเราลงทุนกับคน เราจะมีปัญหาในโลกใบนี้น้อยมาก แต่วันนี้มันไม่มีใครอยากจะลงทุนกับคน เพราะเราเกิดมาในยุคของ ทุนนิยม ฉะนั้น เราจะลงทุนกับเงิน เพื่อหาเงินเป็นหลัก ดังนั้นเราจึงเหนื่อยเครียดกลุ้ม แล้วก็เผชิญกับปัญหาวิกฤตต่างๆ ถาโถมเข้ามามากมาย ทั้งสงคราม ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งอะไรต่างๆ กำลังลุมเล้าเข้ามาในวันนี้ นี่คือ สิ่งที่ ผมคิดว่าเราควรจะเริ่มได้แล้ววันนี้ เริ่มลงทุนกับคนที่ใกล้ที่สุด ลงทุนง่ายๆ คือลงทุนให้เวลากับเขา ให้เขาได้รู้จักว่า เรารักเขานะ เราเคารพเขานะ เราชื่นชมเขานะ แค่นี้แหละ คือการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด